สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ 7 ตุลาคม 2566 นะคะเราอยู่ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ก็เปิดทุกๆวันเสาร์ที่ศาลากลางเก่าจังหวัดสุรินทร์หรือที่ว่าการอำเภอที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะก็ ตั้งเปลี่ยนจากย้ายจากฝั่งทิศตะวันออกแล้วก็มาที่ว่าการอำเภออยู่ จุดเดิมที่นี่นะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านผ้าไหมของน้อง ที่มาจากอำเภอจอมพระนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราเคยมารีวิวครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่เราจะมาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเรารีวิวตั้งแต่ปีที่แล้ววันนี้มีผ้าไหมมาหลากหลายลวดลายเลยนะคะพี่เดี๋ยวเราค่อยไปชมกันนะคะไปกันเลยค่ะ เรามาดูผ้าไหมร้านน้องนกนะคะมาจากอำเภอจอมพระนะคะเจ้าของร้านไม่ อายอยู่นะเพื่อน
ใช่ไม่ต้องดูหน้า
<laughs> ค่ะไม่ต้องเดินหน้านะคะอยู่ร้านนกนะคะแล้วอะไรนะน้อง
อันเนี้ยจำลายไม่ได้จำลายหน้าเกี้ยวก่อนจะไม่ได้อันนี้ลายนกยูงนกยูง
นี่ เขามีผ้าไหม
สวย
ใหม่มาแนะนำให้กับเพื่อนๆ FC นะคะเป็นผ้าลาย
อันนี้ยกดอก ข้าวตะโกยกดอกพริกไทย
ห้าตะโก ยกดอกพริกไทยลาย
นก
กวาง
นกยูง
นกยูงคู่นะคะเพื่อนๆนี่
นกยูงคู่8 ตัวเลยนะคะ4
8ตัวอยู่ในผ้าผืนนี้นะคะเพื่อนๆ FC นี่ เราให้ดูความสวยงามนะคะ เป็น ห้าตะกอใช่ไหม
ค่ะ
ทอยกดอก
ข้าวตะโกยกดอกพริกไทยเนี่ยนก
พริกไทยนกยูงนะคะ
ยูงคู่8 ตัว1 2 3 4
สี่ข้างละ
อย่างนี้นะข้างละ4 ค่ะใช่ค่ะ
4 ตัวนะคะเพื่อน นี่
ข้างละ 4ตัวกลับข้างค่ะจะได้รู้ว่า 8ตัวจริงๆ
ค่ะ เดี๋ยวกลับข้าง นี่นะคะสวยงามเลยนะคะเพื่อนสีเป็นลายนกยูงนะคะ เท่าไหร่คะผืนนี้คะ
ตอนนี้2,700
2,700 บาทนะคะสี่นะคะของน้องไม่แพงนะคะเป็นผ้า ไหม
เป็นผ้าไหมค่ะสั่งทอก็เลยได้ราคาถูก
อ๋อ ไหมบ้านไหมคะ
ไม่ค่ะไหมเป็นไหมโรงงานไหม
เป็นไหมโรงงานนะคะเพื่อนแต่ว่าหนานะคะเพื่อนสิหนานะคะ
หน้าใหญ่
นี่ ร้อนมาก
หน้ากว้างมีชายคุยหน้านาง
มีชายคุยหน้านาง
ช่วงก่อนค่ะพี่
เป็นผ้าห้าตะกอ ทอยกดอกพริกไทยนะ สวยงามเลยนะคะเพื่อนก็มาได้เลยนะคะร้านน้องนกนะคะอยู่ฝั่ง วันนี้น้องนกอยู่ฝั่งทิศเหนือนะคะส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งทิศเหนือก็จะมี
ติดศาลเก่า
ติดศาล
ฝั่งศาลจังหวัดเก่าอยู่ตรงศาลแขวง
ค่ะติดตรงสันแขวงนะคะเพื่อนก็จะมีอีกหลายลวดลายนะคะนี่ นะคะก็จะมีเดี๋ยวเราให้ดูนะคะอันนี้ไหมมาจากอำเภอ
มาจากบ้านสวาย
บ้านสวายใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ไหมบ้านสวายนะคะเพื่อน
ฝั่งขวามือเป็นจากขวาว ฝั่งขวามือจากอำเภอขวาว
อันนี้ผ้าไหมจาก
บ้านสวาย
บ้านสวายนะคะฝั่งนี้นะคะเพื่อนสี่
หกตะโก
หกตะกอ ทอยกดอกนะเพื่อน นี่ผ้าไหมทอ ลูกแก้วนะนี่ นี่ค่ะ สวยงามเลยนะคะ อันนี้ก็ ลายบ้านสวายเขาจะมีลายต้นสนนะคะ เขาจะมีโทนของเขาเป็น ลายต้นสนนะคะที่ตีนนะคะลายตีนต้นสนแล้วก็ จะลายตีนอะไรนะที่น้องเขาบอกนะคะ นี่สวยงามเลยนะคะเพื่อน FC ผ้าลายนี้จะเป็นสองมิตินะคะนี่ ตรงกลางจะเป็นสีฟ้านะคะ โอ้ อันนี้เขาเรียกลายอะไรคะ
พุ่มข้าวบิน
ฮะ
พุ่มข้าวบิน
พุ่
พุ่ม
มข้าวบินนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะให้ดูลายพุ่มข้าวบินใหม่ดีกว่า
กับนาคอุ้มบุญ
เพลงดังมากนะคะ FC ไม่รู้ว่าเราจะ ตัดได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะดูลายพุ่มข้าวบินนะคะเดี๋ยว
นี่นะคะ ตรงนี้ชัดกว่า สวยจริงๆพอดีเต็นท์แม่ค้าเป็นสีแดงนะคะมันก็เลยออกโทน
นี่ ค่ะ อันนี้ พุ่มข้าวบินนะคะวันนี้เราจะมาแนะนำผ้าไหมลายพุ่มข้าวบินนะคะเพื่อน ก็จะมี นี่
ขอบผ้า เชิงเป็นนาคอุ้มบุญ
มี เชิงนาค อุ้มอะไรนะ
อุ้มบุญนาคท้อง
อ๋อเชิงนาคอุ้มบุญนะคะเพื่อนนี่ ก็จะเป็นข้างล่างจะเป็นสีแดงนะคะ ลายพุ่มข้าวบิน ตรงกลางเป็นสีฟ้านะคะข้างบน ก็จะเป็น นี่ลายอุ้มบุญนะคะอุ้มไว้สองข้างเลยนะคะ เขาบอกว่าการเลือกผ้าไหม ให้เราเลือกตรง ดูความที่ละเอียดนี่คะถ้าตรงนี้
ตรงนี้
ตรงเด๊ะเลยนะคะเพื่อนซีก็จะ การทอผ้าไหมได้ดีมากนะคะนี่ค่ะผ้าไหม มาจากสวายเขาจะเน้นตรงนี้นะเพื่อนเขาจะมีลายตีนอยู่สองลาย ลายเชิงอันนี้เขาเชิงอะไรนะ เราจำได้แต่ลายต้นสนนะคะเพราะว่า อันนี้เรา
เป็นลายที่เขาพูดไม่ได้อะ
เราพูดไม่ได้เป็นลายเขมรนะคะ
เขาไม่ถึง
เขา เป็นของเขาเน้นเอกลักษณ์เลยนะคะ คือสวายเขาจะมีเอกลักษณ์อยู่สองลายนะลายตีนนะคะเขาจะมีเอกลักษณ์อยู่สองลายอันนี้แอดลืมนะคะแอดเพิ่งจะสัมภาษณ์เมื่อเช้า น้องบอกว่าเป็นลายลืมแต่ว่าแอดมาได้นี่เชิงต้นสนเขาบอกว่านะคะก็จะเป็นลาย ที่มาจากสวายเองเลยนะคะ อันนี้เป็นผ้าพื้นเลยผ้า บ้านสวายเขาจะเน้น คือมัดแล้วก็โอบแบบลายถี่มากนะคะเพื่อนสินะคะก็จะเป็นลายนะคะนี่ ก็ส่วนมากเขาจะโอบลำเลยโอบลำแล้วก็ มัดแล้วก็ย้อมเลยนะคะเพื่อน มัดเป็นแบบนี้แล้วก็จะไม่มีส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้แต้มนะคะ สัญลักษณ์ตีน ผ้าไหมมาจากสวายเขาก็จะคล้ายๆกันนะคะเพื่อนก็จะมีเหมือนลายนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยตีนต้นสนนะคะ และก็มา เนี่ย สวยงามนะเพื่อน พุ่มข้าวบินอ่ะเป็นลายที่สวยมากและก็มี เอกลักษณ์พิเศษนะคะ เท่าไหร่คะพุ่มข้าวบินเท่าไหร่คะ
อันนี้2,800
2,800 บาทนะคะเพื่อน นะคะ 2,800 บาท หนูกลางได้ไหม กลางนิดนึงได้ไหม ผ้าไหมผืนนี้
ต้องให้หนูไปอยู่ข้างนอกเพราะว่า
จะเป็นมิติมากเลยนะคะเพื่อนสี นะคะเห็นไหมคะ ก็จะมาลายพุ่มข้าวบิน เป็น ข้างบนจะเป็นสีม่วงนะคะ โทนม่วงแดง และก็กลางสีฟ้านะคะ ลักษณะของพุ่มข้าวบินเขาจะ เหมือนกับลายบนล่างจะคล้ายๆกันแต่ว่า
จะเหมือนโคมไฟระย้าค่ะ
โคมเหมือนโคมไฟเลยนะคะนี่
ไฟระย้า
ก็จะเป็นพุ่มเลยนะคะ อันนี้พุ่มข้าวบินเล็กหรือเปล่าเมื่อเช้าเราดูพุ่มข้าวบินใหญ่นะมันจะมีพุ่มเล็กกับพุ่มใหญ่นะเพื่อนอันนี้จะเป็นพุ่มเล็กนะคะก็จะเป็นยกดอกเป็นลายลูกแก้วนะลูกแก้วใหญ่ลูกแก้วนะคะอันนี้ก็จะมีสลับลายลูกแก้วแล้วก็มัดพุ่มข้าวบินนะคะเพื่อนอันนี้เป็นผ้ายกดอกใช่ไหมหนู
ค่ะ
เป็นผ้ายกดอก
ดอกลายลูกแก้ว
ลายลูกแก้วนะคะเพื่อนอันนี้ก็พุ่มข้าวบินสวยจริงๆนะคะเพื่อนสิ ก็เลือกไว้สักผืนก็ดีนะคะเพื่อจะหายากเข้าไปทุกทีนะคะหายากแล้วก็จะเป็นลายทำที่ ละเอียดเหมือนกันนะคะผ้าผืนนี้มีมันมี limit ตั้ง ทำยากนะคะเพื่อนผืนนี้นะคะ กลางเป็นสีฟ้า เหมือนกับผ้าที่จะเอามาต่อกันแต่ไม่ใช่นะคะเพื่อนเขาสามารถทำได้
โทรสไลด์
ทอสไลด์เลย สวยจริงๆเพื่อนๆสีว้าวนะคะ ลองว้าวเลยนะคะเพื่อนๆสีนี้นะคะ ลายพุ่มข้าวบินนะคะของ น้อง ล็อกอะไรคะ
ล็อก125
ล็อก125นะคะมาเลือกได้เลยนะเพื่อนๆสีนะคะของน้องนุกนะคะร้านล็อก
ก็ยังถ้าสนใจ
125 นะคะ สนใจก็เดี๋ยว
โทรผ่านแอดเลยสั่งผ่านแอดเลย
โทรผ่านแอตตะวันเลยนะคะเพราะเดี๋ยวนี้แอตตะวันจะเป็นสื่อสารกับผ้าไหมนะคะก็อยากจะทำขายเรื่องผ้าไหมแล้วนะคะก็จะลงเบอร์ของแอดไว้นะคะแล้วก็ติดต่อแอดได้เลยนะคะถ้าผ้าผืนนี้ 2,800 บาทนะคะเพื่อนๆมีลดไหมคะ
อันนี้คือถูกที่สุด
คือถูกที่สุดแล้วนะคะเพราะว่าเราดูที่ไหนไม่มีแล้วนะคะลายพุ่มเพราะว่าเป็นผ้าทอยากนะคะ มันมี limit ตั้งสามชั้นเนาะ1 2 ชั้นนะคะสีฟ้ากับสีม่วงผสมกัน โอ้สวยจริงๆนะคะเพื่อนสีแวะมานะคะหรือว่าติดต่อทางแอดนะคะเดี๋ยวแอดจะลงเบอร์ให้นะคะเบอร์แอดก็062-183-4681นะคะทักได้ทางเพจตะวันรัศมีเลยนะคะถ้าทุกท่านสนใจผ้าไหมนะคะก็ทักแอดตะวันได้เลยเพราะว่าแอดตะวันเริ่มจะขายผ้าไหมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ ไลฟ์ให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมอีกทีว่าเราเปิด จำหน่ายผ้าไหมแล้วนะคะสนใจก็เดี๋ยวเราจะ ไลฟ์ให้ดูเลยนะคะอาทิตย์หน้านะคะเดี๋ยวน้องเขาอยากให้ดูลาย ตะขอลายตีน
โฮช้างค่ะ
ช้างเจ้าฟ้านี่โฮใช่ไหม
โฮ
ผ้าครามโฮผ้าโฮนโฮนตีนช้างนะคะอันนี้มาจากสวายเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ใช่เพราะว่าถ้าลายตีนเขาก็จะเน้นนี่นะคะ เพื่อนๆไปดูนะคะ ลายสัญลักษณ์ของบ้านสวายเลยนะคะก็จะเป็นแบบนี้ 3,000 บาทนะเพื่อนเป็นโฮตีนช้างนะคะเป็นผ้าโหนเจ้านะคะนี่ โฮตีนช้างโฮเจ้าฟ้าเขาบอกนะอะไรนะพระเทพเหรอ
โฮประยุกต์โฮประยุกต์
โฮประยุกต์นะคะช้างเผือกนะคะเพื่อนๆสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆสี ก็แวะมานะคะที่ร้านของน้องนกและสนใจนะเพื่อนซีก็ทักแอดมินได้เลยเดี๋ยวแอดมินจะให้เบอร์ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็ติดต่อผ้าไหมทุกร้านเลยเดี๋ยว จะได้ ติดต่อให้อีกทีนะคะก็ทักแอดมินได้เลยนะคะ นี่แล้วก็มีหลายลายให้เลือกเลยที่ร้านน้องนกล็อก015เนาะ
12
125นะคะเพื่อนซีก็มาแวะได้เลย ช่วงนี้
ไม่ผิดหวังค่ะราคา
โทนสีฟ้ามาแรงนะเพื่อนก็มา ติดต่อกันได้เลยนะคะ
สวยๆค่ะ
วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พามาชมนะคะ
สวยค่ะดูได้เลยค่ะ
สวยๆนะคะเอาเลยค่ะ
อันนี้นะคะ
อันนี้600
ลดได้ค่ะลดได้580 บาท
มาถูกแล้วค่ะ
500 ไม่ได้บวกแพงเลยค่ะ มา550
นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พามาชมผ้าไหม
บอก
ลาย
สวยจริงค่ะนี่คำว่าสวายหกตะกอ
หุ้มบินนะคะ
บ้านสวาย บ้านสวาย
แล้วก็
อันนี้3,000จ้ะ
อันนี้ก็
3,000 ใช่ค่ะไม่แพงค่ะพี่เขาขายกัน3,300 3,500นะแต่หนูสั่งเขาที่
นะ
ของพี่แต่นี่ก็บ้านสวาย จ้ะ แต่ซื้อนานแล้วผืนละ700 เองค่ะสมัยก่อน
วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์
เสื้อผ้าคลุมไหล่ไม่ได้มาทำตัดเสื้อ
ก็ พามาชมผ้าไหมนะคะ
ผ้าสบายเลยค่ะสบาย
เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆทุกคนก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ
800 เองค่ะแต่ก่อนจ้ะ ไม่แต่ก่อนพี่ทำงานสองคืนที่ตัดชุดแสกได้แล้วตอนนี้ไป
หากผิดพลาดประการใด
มันใส่ไม่ได้เนาะสาม
เราก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ FC
จากเอล28หรือ 30 มาเป็น 36เลยก็ล็อก
ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ
เราเอามาตัดเสื้อในสองคืนช่างก็ตัดได้แค่นี้เอง
เข้ามาชมคลิปเรานะคะเพื่อนๆ FC อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่เดี๋ยวพี่เขาจะเอามาให้ ของพี่เบยบ้านสวาย ของพี่เบยเขาว่าเขาจะเอามาให้อยู่ ของพี่เบยก็ส่ง